สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้โรตีพาเพื่อนๆมาทำขนมนะคะจากคลิปที่แล้วที่ที่บ้านมีลูกพรุนออกนะคะเยอะเลยช่วงนี้ค่ะโรตีก็เลยเอามาทำเป็นขนมค่ะค่ะเป็นขนมง่ายๆค่ะ เอ่อทำมาจากลูกพรุนนะคะ ภาษาเยอรมันลูกพรุนอันนี้ก็เรียกเป็น Zwetschgen นะคะถ้าเป็นลูกโตๆหน่อยเขาจะเรียก Pflaumen นะคะโรตีพูดไม่ชัดนะคะ ถ้าพูดไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับตัวเค้กนะคะก็จะ เหมือนที่โรตีเคยทำเป็นแยมโรลสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวโรตีทวนให้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะในนี้ก็จะมีไข่ขาวค่ะแปดฟองนะคะเกลือหนึ่งหยิบมือนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมค่ะอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งนะคะ กะละมังที่สองก็จะมีตัวไข่แดงนะคะ แปดฟอง น้ำตาลทรายนะคะ หกสิบกรัมค่ะแล้วก็เดี๋ยวโรตีจะเอาเปลือกมะนาวขูดฝอยขูดใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะมีแป้งค่ะหนึ่งร้อยหกสิบกรัมตัวนี้ร่อนแล้วนะคะวางไว้ก่อน อันนี้ไว้แต่งหน้าค่ะถ้าไม่ถ้าไม่ใช้เป็นตัวลูกพรุนตัวนี้นะคะก็อาจจะใช้เป็นสตรอเบอรี่เป็น ผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะแล้วแต่ตามตามที่เราชอบนะคะ ต้องมีถาดค่ะ มาเริ่มต้นตีไข่ขาวด้วยความเร็วสูงกันเลยค่ะ
พอไข่เริ่มเป็นฟองนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ
ช่วงที่เราตีไข่ขาวนะคะเราก็มาเตรียมกะละมังที่สองนะคะไข่แดงแปดฟองนะคะแล้วก็น้ำตาลวานิลาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเปลือกมะนาวขูดฝอยนะคะหลังจากนั้นเราก็ คนให้ไข่แดงละลายนะคะ น้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะไข่ขาวนะคะ แข็งตัวเรียบร้อยนะคะโรตีก็แบ่งครึ่งนะคะแล้วก็จากครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็แบ่งประมาณสามส่วนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนที่หนึ่งใส่ลงไป แป้งนะคะ
ทยอยใส่สามครั้งนะคะ ตัวแป้งจะได้ไม่เกาะกันค่ะ ใส่ไข่ขาวแล้วก็ใส่แป้งสลับกันไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ อันนี้ที่เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้ ตะกร้อนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะ
ถาดค่ะ แล้วก็ ทาไขมันนะคะ อาจจะเป็นทาเนย แล้วก็เคาะแป้ง หรือว่าจะใช้เป็นกระดาษไขนะคะสำหรับโรตีใช้ตัวเป็นเทรนเฟสตัวนี้นะคะ ฉีดเลยค่ะ เอาตัวขนมของเรานะคะ ใส่ลงไปในถาดเลยค่ะ เกลี่ยให้เสมอกันนะคะคนของเรานะคะมาเรียงเลยค่ะเดี๋ยวโรตีตั้งตรงนี้ดีกว่า อันนี้ของโรตีประมาณครึ่งกิโลนะคะ แต่คิดว่ามันคงจะเยอะไปอะค่ะ เราก็จับเรียงนะคะ เอาด้านเนี้ยหงายขึ้นนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราอบเนี่ย เอ่อ น้ำของผลไม้เนี่ยมันจะออกมาแล้วมันจะทำให้ตัวขนมแฉะนะคะ เราจะเอาด้านนี้ขึ้นนะคะ เตาร้อนแล้วเราก็ไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ ระหว่างรอค่ะ ก็มาทำตัวผลไม้สำหรับแต่งหน้านะคะ แล้วก็ จะทำเป็นซอสค่ะ ใส่เนยลงไปหน่อยนึงนะคะ พอเนยร้อนแล้วเราก็ใส่ตัวผลไม้ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใครชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ โรตีไม่ชอบหวานมาก เตรียมแผ่นเจลาตินนะคะ เราก็แช่ไว้ในน้ำเย็นค่ะ โรตีใช้สองแผ่นนะคะ นี่เราจะใช้กี่ชิ้นเราก็ตักแยกออกไปเลยนะคะสำหรับที่ที่จะเป็นชิ้นตกแต่งจานนะคะ ใส่น้ำเพิ่มนิดหน่อยค่ะ ขนมสุกแล้วค่ะ โรตีอบไป สิบห้านาทีนะคะ โรตีใช้ที่ปั่นซุปนะคะ ปั่นเลยนะคะ แผ่นเจลาตินนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยววางไว้ให้ขนมเย็นนะคะ ส่วนประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาจัดจานกันเลยค่ะ โรยน้ำตาลไอซิ่งนิดหน่อยนะคะ ขนมของโรตีเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาดีไหมคะ มาชิมกันเลยค่ะ อร่อยค่ะ เหมาะสำหรับจิบน้ำชาตอนบ่ายนะคะ โรตีไม่ไม่กินกาแฟตอนบ่ายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับนะคะ ก็เลยเป็นน้ำชาค่ะ ชอบคลิปที่โรตีทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โรตี ทำคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย